ซุนฉุยถังเป็นร้านแรกที่คิดค้นชานมไข่มุก
ของไต้หวัน
ใช่
หรือของโลก
ของโลกมาก
ไหนมาลองชิมชานมไข่มุกเจ้าแรกในโลกกันดูซิว่าเป็นยังไง
50 บาทถูกมาก
ฮะ
50 บาท
ถูกกว่าไทยอีกคนเลือกร้านให้กี่คะแนนครับเต็ม10
เอาความจริงเลยว่า
เอาความจริง
หนึ่ง
<laughs> ที่เราจะมาหาทางออก2มันปิดเดินมาประมาณ10 นาทีแล้วยังอยู่ main station เหมือนเดิมนี่เหมือนทำภารกิจอยู่เลยอะเราเหมือนออกรายการ Survivor หาของอยู่อะอันเนี้ยที่โรงแรมเขาอะจดมาให้ สวัสดีครับแป๊บนึงมาจังหวะที่แบบว่า สวัสดีครับมาเจอกับไมค์ในเอามั้ยลองไมค์นะครับผมช่วงนี้จะออกมานอกเมืองนอกบ้านนอกประเทศบ่อยหน่อยละกันนะซึ่งครั้งนี้ครับไมค์ก็มาทริปของไต้หวันเย่ตอนนี้เราเพิ่งถึงไทเปกันนะครับเวลา 6 โมงเย็นที่ไทเป4 วันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์หลักๆคือมางาน S2O ที่ไต้หวัน S2O คุณใช่ปะก็คืองานสงกรานต์ที่ประเทศไทยนี่แหละเขามาจัดที่ไต้หวันก็เลยมาหน่อยละกันอะไรอย่างงี้ไฮโอ
ไอโหย
เจอพวกเรา3 คนอีกแล้วและพี่ปิงพูดจีนได้ปะโชว์
ข่าว
skill สิ
นี่ห่าว
ตอนนี้เรากำลังจะนั่ง Uber เรียก Uber ไปใครที่แบบว่ามีบัตรเครดิตแบบ travel อะไรเงี้ยก็จริงๆน่าจะเหมาะกว่าอ๋อ ก็จะบอกว่าที่ไต้หวันเนี่ยมีอะไรเด็ดอะไรดีเดี๋ยวไม้จะพาไปดูพาไปชมกันดีกว่าเนาะ เรามาถึงโรงแรมแล้วนะคือไม้มาพักเมดิสันไทเปโฮเทลซึ่งทุ่มครึ่งนั่งรถเข้าเมืองประมาณ1 ชั่วโมงอ่ะคือโรงแรมเนี้ยอยู่ย่านตึกไทเป101บรรยากาศดูดีอยู่นะ กลางคืนลุ้นกันไปก็เดี๋ยวไม้พาไปดูบนห้องก่อนว่าห้องโอเคไหม
对，你这个出去右转，然后这边有一个巷子，走进去就有。
พูดจีนฉ่ำมากอะไรเหรอโอ้โหคืออะไรอ่ะ อุ๊ย ฟิตเนสอยู่ชั้นนี้ เข้าไปดูซิ ไหนไหนพาดูห้องดิพี่แบงค์
ก็นี่นะครับเตียง โต๊ะ โซฟา
โอเคนะมีพื้นที่ในการแบบว่าเดินคือแบบว่าไม่ได้รู้สึกว่ามันลงจากเตียงปุ๊บถึงปั๊บหรือว่าแบบว่าห้องน้ำปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยกว้างขวาง
เห็นไหมเขาจะเป็นกล่องเหมือนกัน
ห้องน้ำ อาบน้ำ คือแยกห้องเลยไม่ให้ดูไงว่าแบบว่ามันแยกส่วน
อ่ะไปปวดขี้
ดูดี นี่คือเก็บจากไทยมาขี้ที่นี่เหรอ โอ้ยได้ยินเสียงไหมทุกคน ตอนนี้กำลังไปร้านอาหารที่
แป๊บนึงแพนดูอยู่
เราแนะนำมาร้านนี้ยังไงเขาเรียกเขาเป็นมาว่าอะไรพี่แพน
เมสโน
แปลว่า
เมสโน
ชื่อร้านเหรอ
แปลว่าชื่ออีเมเจ้าของชื่อเม
เมไหน
ลอน
เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย ทุกคน อดกิน อ๋อต้องจองโต๊ะเหรอ คือคนเยอะมากร้านนี้คนเยอะมากเพราะว่ามิชลินหลายปีมากๆแล้วไงอ่ะมิชลินเต็มแล้วไงอ่ะก็ไม่กินไงคือร้านเนี้ยมันคือร้านหลังโรงแรมเลี้ยวซ้ายปุ๊บเจอเลยอย่างแรกคือถามว่านานไหมบอกไปนานประมาณ15 นาทีได้ข้าวอย่างสองคือใหญ่มากพี่ดูมือ เดี๋ยวมาชิมรสชาติอาหารไต้หวันสิ มือแรกเนี่ยมันจะเป็นยังไงคือแบบร้อนมากอะโอ้ฟูมากลองกินนี่ดิ ฟิวผักกะเพรา เผ็ดแบบคนจีนอะมากินปลาสิ
อันนี้เผ็ดอยู่นะ
ปลาหวานเจี๊ยบอาหารไต้หวันเนี่ยกินง่ายนะ ฟิวอาหารไทยอยู่ ข้างนอกมันเป็นแบบเหมือนจะกรอบแต่มันไม่กรอบอะมันแบบเต้าหู้ไข่ยวบยวบอะเฮ้ยอร่อย แต่แบบมันแผลบมากอ๋อ ไม่ทาลิปมันมาเมื่อกี้ <laughs> ราคาถือว่าแพงไหม
ไม่แพง
ดู อันเนี้ยคือหมูสนุกมากเพราะอะไรหรอ มันมาก ขำไหมอะ มันมาก อร่อยนะแปลกดีใช่ใช่ใช่ feel เบคอน Morning ทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา 11 โมงครึ่งเดี๋ยวเรากำลังจะไปร้านหม่าล่าที่พี่แพนจอง แล้วประเด็นคือตอนจองอ่ะชื่อร้านจีน ภาษาจีนนั่นแหละแล้วประเด็นคือตอนจองมีแต่ใบจองแต่ไม่มี location ไม่มีชื่อร้านเอาชื่อร้านเป็นภาษาจีน ก็เดี๋ยวไปกินหม่าล่ากัน มาดูกันสิร้านที่พี่แพนเลือกจะเป็นยังไง อันนี้ก็คือมาถึงแล้วนะ นั่งรถประมาณ 13 นาที แต่ว่าจะบอกว่าที่ไทเปอ่ะ เขา ไฟแดงตลอดทางมาก มีแยกเยอะมาก มาดูทางกัน
ด้านซ้ายอ่ะ หรือว่าอันนี้วะ
หรือตึกนี้เปล่าเฮ้ยใช่ใช่ใช่ร้านนี้แหละ ตอนนี้กำลังเข้ามาในร้านแล้ว ซึ่งเรากำลังขึ้นไปชั้น2แต่ประเด็นคือ คนเยอะมากอ่ะ คนเยอะมาก อ้าว ไอ้เราก็ขึ้นมาข้างบนนะมีความมั่น คือเต็มทุกโต๊ะแปลว่า
ม้วนตัวพยายามดู
มันต้องเลิศคือเขามีให้ตักน้ำจิ้มด้วยแหละให้ดู
หนึ่งช้อนสองช้อนหนึ่งช้อนหนึ่งช้อน
ก็คือนี่คือสูตรน้ำจิ้ม
ก็นี่ไงมีอันนี้ก็คือ
อ๋อก็ให้ดูตาม
secret sauce
ตักให้ฉันด้วย
ทำไมช้อนใหญ่จังหนึ่งช้อน
นี่คือล่ามประจำตัวนะครับ
หมูจ้างล่ามแพงเนาะ
ชั่วโมงละแสนไม่ได้จ่ายตังค์ด้วย
ประเด็นคือไม่จ่าย
<laughs> จ้างไม่จ่ายนะไม่ให้เขาให้ล่ามมาจ่ายเงินให้ด้วย
จ้าง ให้ลงบินไว้
คือไม้สงสัยมากว่ากระจกเนี้ยคนข้างนอกเห็นเราหรือเปล่าเว้ย คือมันใสมากๆครับแต่ว่าข้างในน่าจะเป็นแบบว่าข้างในเห็นข้างนอกข้างนอกไม่เห็นข้างในอะไรเงี้ยรู้ป่ะต้องพิสูจน์ยังไง <laughs> ถ้าเขาหันมามองแปลว่าเขาเห็น
ก็ bye bye ก็ bye bye คนข้างนอกก็พอ bye bye
เอาหรอ มันธรรมดาไปไง ไม่รู้แล้วว่าอันเนี้ย5กับ3มาเอาไว้ทำอะไร มันคือเมนู มันคืออะไรไม่รู้ว่าอันเนี้ยเป็นแบบว่าประจำร้านอ่ะเขาบอกว่าอาจจะต้องต้มประมาณ 8 นาทีเพราะว่า5บวก2เท่ากับ8 8 นาที
แต่เผ็ดนิดๆ 5 บวก 3มึงอัดใหม่ค่ะ
เดี๋ยวมาลองกินเนื้อแรก เนื้อแรกที่เขาแถมมากับซุป คือต้มแบบผุดผัดผุดผัดผุดผัด ดูดิ เห็นควันปะแล้วคิดว่าในร่างกายเราจะโดนเผาผลาญขนาดไหน ดูเหมือนโอเคชาบูเลย แต่ว่าซุปมันไม่ค่อยชานะ เดี๋ยวขอไปกินก่อนนะ จริงๆร้านนี้เนี่ยก็ recommend ให้แนะนำมากินได้ คิดว่าไงอ่ะก็อร่อยไหม ถ้าเกิดเทียบกับราคาถือว่าโอเคไหม ราคาประมาณไหน 3,000 กว่าบาทตกคนละ750 อันนี้คือที่ต้ม 8 นาที
อันนี้คือไม่รู้เรื่องเลย
มาดูซิว่ามันจะแบบ special ขนาดไหน เว้ย น่าเก็บไปป่ะไม่ทราบเมื่อกี้ แปลกดี แต่ไม่ได้ว้าวซ่าขนาดนั้น เดี๋ยวไปอื่นต่อดีกว่า
ฉันโอเคเพราะ
เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรากำลังจะไป Pop Mart กัน ราคาเท่าไหร่รู้ไปทาย 4,444 อ่ะให้กี่คะแนนมาให้กี่คะแนน ให้กี่คะแนนครับ
แต่
8
ให้6
เพราะ
เพราะว่าเนื้อมันไม่ได้อร่อยมาก
คนเลือกร้านให้กี่คะแนนครับเต็ม10
เอาความจริงเลยว่า
ความจริง
หนึ่ง
<laughs> กี่คะแนน
ก็ถือว่าโอเคถือว่าไม่
โอเคแปลว่า
สะอาด
ปูมาไกลมาก
setting อะไรก็สวยงามอ่ะ setting ก็สวยงาม
ปูมาไกลมากกี่คะแนน
ให้8เหมือนเดิม
โอเคสำหรับหมายให้ประมาณ 7 ตอนแรกแรกๆดูว้าวแต่ว่าหมาล่ามันไม่ชามากอ่ะ
คือ presentation เขาสวย
present ดีร้านดีบริการดี ถึง Pop Mart แล้ว300เองอ่ะ <laughs> ที่พี่อยากซื้อให้อ่ะราคาน่ารักมาก
อุ้ยน่ารักอันนี้น่ารัก
นี่น่ารัก Pop Mart อยากจุ่มดิสนีย์อ่ะ <laughs> อุ้ยอันนี้มีด้วยเอ้ย Crybaby
เฮ้ยใส่
เอา
เอาสิ เอาหมดเลย
หมดเลย
ยาก
<laughs> คือไหมอ่ะกะว่าไม่จะมาซื้ออันนี้ดูพี่แพนอันนี้คือ
ซื้อของฝาก
อ๋อของฝาก ของฝาก
มีนี่ด้วย
แล้วเนี่ยบอกไม่เอาหรอก
ไม่ซื้อฝากซื้อฝาก
เรียบร้อย Pop Mart แต่จริงๆอ่ะสิ่งที่เราอยากได้จริงๆอ่ะมันไม่ใช่รุ่นนี้อ่ะมันแอบหายากนิดนึงแบบ Powerpuff Molly ที่ปักจุดจืออย่างเงี้ยน่าจะหายากน่าจะเป็นของ rare อยู่แต่ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปร้านชานมไข่มุกรู้ปะเนี่ยนี่ fun fact ชานมไข่มุกจุดกำเนิดมาจากที่ใดคำใบ้คือที่ไม้มาเที่ยววันนี้ อุ้ยถูกไต้หวันว้าว นี่ไงถึงแล้วอ๋อเป็นชานมเป็นอันนี้ด้วยลองกินจากแก้วนึงก่อนไหม
Cash only
จะบอกว่ามาไต้หวันนะตอนแรกเข้าใจว่าสแกน QR อะไรอย่างเงี้ยได้ง่ายเหมือนประเทศจีนสรุปคือมาไต้หวันนะแนะนำให้แลกเงินสดมาเยอะๆเลยครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วรับเงินสด
อันนี้ใส่ความหวาน 10%
10%
น้อยมากก็อร่อยดีเป็นชาแดง
ไข่มุกขึ้นหนึบๆอร่อยดี
ไข่มุกอร่อยเลยอ่ะ50 บาทถูกมาก
ฮะ
50 บาท
ถูกกว่าไทยอีกเราจะกลับไปอีกร้านหนึ่งเป็นร้านชานมที่มาหาคุณเกิลเอ้ยถามคุณเกิลเหมือนกันเอ้าคือร้านนี้เหรอ อ๋อถามร้านชานมนี้เพื่อจะไปกินอีกร้านชานมหนึ่งในห้างเห็นป่ะพี่แพนพาไปตอนแรกอ่ะจะพาไปหาชานม
ชุนสุยถังเป็นร้านแรกที่คิดค้นชานมไข่มุก
ของไต้หวัน
ใช่
หรือของโลก
ของโลก ต้นกำเนิด
ต้นกำเนิดชานมไข่มุกเหรอ
ใช่อันนั้นแหละแต่ไม่ใช่ที่นี่นะ
เฮ้ยเลิศ แต่ว่าเป็นแบบเป็นเชนใช่ไหม
ที่นี่เป็นสาขาแต่เป็นร้านเนี้ย
อันนี้ซื้อมาให้ฉันอันหนึ่งเหรอพี่ปิงไหนมาลองชิมชานมไข่มุกเจ้าแรกในโลกกันดูซิว่าเป็นยังไงไหนลองชิมดิ
อันนี้จืด
ไข่มุกคืออร่อยมากร้านชานม
ไข่มุกอร่อย
ไข่มุกอร่อย
คือแบบ เข้มข้นมากนี่มีนมมะเนี่ย
มี
อร่อยมากเหมาะกับการเป็นร้านชานมไข่มุกเจ้าแรกในโลก
จริงๆบ้านเรานี่ก็กินเสพไต้หวันเยอะแบบไม่รู้ตัวนะ
หมายถึงยังไงอ่ะ
ชาบูไต้หวัน ชาบูที่เรากินน้ำจิ้มแบบ มีพริกมีน้ำพริกเผาเนี่ยมัน original มาจากไต้หวันหมดเลย
อ้าวเหรอ
ใช่
เดี๋ยวเตรียมตัวกำลังจะไปงาน S2O นะครับไปดูชุดวันนี้ เป็นไง ซอฟต์พาวเวอร์ไหม นี่เสื้อช้าง เสื้อข้างในสีดำกางเกงสีขาว reference ชุดนี้เนี่ยมาจากใครรู้ไหมอ่ะให้ดูน้องซิกิต้าเบบี้มอนเตอร์นั่นเอง ไปดู fan meet เขามาแล้วแบบว่าเฮ้ยชุดนี้มันซอฟต์พาวเวอร์นี่ว่า กดสั่งเลยวันนั้นก็เดี๋ยวมาให้ดูกันครับว่าไม้เนี่ยเตรียมอะไรไปบ้างเตรียมถุงมาถุงแล้วก็เตรียมชุดไปเปลี่ยนอันนึงคิดว่าที่นี่น่าจะมีล็อกเกอร์ให้นะแล้วก็นี่เสื้อกันฝนแบบใสสั่งมาในแอปส้มแล้วก็อันนี้เอามาจากไทยกระเป๋ากันน้ำกับเคสโทรศัพท์กันน้ำอันนี้ตั้งแต่งานสงกรานต์เมษาถุงเท้าต้องเอาถุงเท้าไปด้วยคือตอนแรกกังวลว่าเอ๊ะเดี๋ยวเราจะไปที่งานกันเนี่ยออกที่นี่4 โมงเย็นจากที่นี่ไปที่งานประมาณ30 นาทีถือว่าใกล้นะถือว่าใกล้เดี๋ยวไปเจอกันที่งาน S2O ดีกว่า ถึงแล้วอันนี้คือกำลังเดินเข้างานเดินเข้ามาแบบบรรยากาศมีความแบบว่า
เหมือนในสวนอ่ะ
เหมือน feel แบบมันเป็นในสวนอะฮะให้ดู เฮ้ย นั่นก็คิวอะไรอ่ะอันนึง คิวยาวมาก คือเข้ามาในงานแล้วจะบอกว่า มา 4:30 ได้ค่ะตอน 5:30 ต่อคิว1 ชั่วโมงแล้วตรวจเคร่งมากก็คือแบบว่าถอดหมวกสแกนอาวุธกระโปรงกระเป๋าเทของอะไรเงี้ยครับคือตรวจเคร่งมากๆนะ เขามีทั้งหมด3เวทีอ่ะ Morning ครับ Morning วันนี้เราจะมาเปิดจุ่มกัน ซึ่งไม่ซื้อน้อง Power Puff เนี่ยมา2กล่อง แล้วก็พี่สาวอะซื้อฝากกล่องหนึ่งซึ่งถามว่าจุ่มที่นี่ราคาเท่าไหร่กล่องละ330ก็บวกอีก 10% ประมาณ360 บาทมาดูกัน Power Puff Baby Cry เอ้าได้สีเขียว น่ารักมากน่ารักตรงแบบว่าจะร้องไห้ตลอดเวลานี่แหละนี่ดิสนีย์อันนี้เป็นอะไร น้องคือตัวอะไรออโรรา น่ารัก Crybaby อีกอันหนึ่งจะเป็นอะไรขอเป็นตัวสีส้มแล้วกัน ตัวสีส้มแน่นอนเป็นสองหูเย้ ตัวสีส้มจริงๆแอบอยากได้ตัวสีฟ้าอีกตัวหนึ่งนะจะได้แบบว่าเป็น match สามสีอะไรเงี้ย นี่คือเที่ยงเรากำลังจะออกมากินร้านอะไรนะสักอย่างจองโดยพี่ปิงน่าจะเป็นร้านดังแหละเพราะว่าต้องจอง
พี่แบงค์ซื้อ
เผื่ออร่อยจะได้มาตามกัน
ซื้อนั่นแล้วซื้อชานมแล้ว
เอ้าอยากกินน่ะกินอะไรอ่ะ
Apple Orange เขาบอกขึ้นชื่อ ซาเต ค่ะขอต้อนรับช่องเข้าสู่ช่องเอาไหมน้องไม่ งงอ่ะวันนี้เราจะมา hijack ช่องอีนางไม้กันนะครับ <laughs> เราก็ต้องพูดยังไงเราก็ต้องพูดแบบงงๆ <laughs> เราตอนนี้นะครับเราก็มากินร้านชื่อเลอแพร่
โอ้ย ร้านนี้น้ำผลไม้อร่อย
เลอแพร่
หรอ
เป็นอะไรกับมิสแพร่
มิสแพร่
เป็นอะไรกัน
เป็นไม่รู้
อ๋อ
งงอ่ะ
งง อุ้ยหน้าดีจังเลยอ่ะ มันดังเรื่องผลไม้ ก็เลยแต่ว่า
อันนี้ไม่ใช่ไม้แล้ว
เดี๋ยวลงใช่อันนี้เป็น
อันนี้พี่แบงค์แล้ว
ก็คือมันดังเลยนะ มันดังเลยนะแอปเปิ้ล กับมะนาวเอ้ยส้ม
พูดผิดต้องพูดผิดด้วยนะ
ต้องพูดผิดถ้าพูดถูกไม่ใช่เขา
ใช่
อ่ะไหนรีวิวสิ
นี่มันน้ำผลไม้ล้วน
ใช่เดี๋ยวจะลงไปกิน
เขาลืมไข่มุกกู
เอ้า โกรธมากจริงๆการที่แบบเมนูผิดเนี่ยไม่เท่ากันลืมใส่ไข่มุกนะ
ไม่มี
อุ้ยอร่อยแอปเปิ้ลกับส้ม อันนี้ภัตตาคารมูนไลท์นะครับอยู่บนห้างซิตี้ลิง
เอาแผ่นวางก่อน
อ่ะ
เสร็จปุ๊บก็เลือกซอสที่ชอบ อันนี้มีซอสหวานกับซอสเปรี้ยว
ซอสเปรี้ยว
วันนี้เราจะลองซอสเปรี้ยว
ห้ามใส่ด้วยกัน
เพราะปกติที่ไทยอ่ะ
เป็นหวาน
มันเป็นซอสหวาน
หวาน
อันนี้จะเป็นซอสแปลก
เป็ดปักกิ่งที่มากินไต้หวันนะครับ
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เครดิตเทอม
แกอันนี้ก็เลิศดู เฮ้ย ว่าไปคุณนะ แป้งหนามาก แป้งหนาเกินอ่ะกินอื่นต่อดีกว่า หมูกรอบที่ถูกต้องอ่ะ มันต้องแบ่งเป็นชั้นๆ หนังกรอบอ่ะ แต่ข้างในมันเนื้อมันหนาไปหน่อยอ่ะ
เชฟแมน
เชฟแมนอร่อยกว่า เมี่ยงเป็ดที่เอาเนื้อเป็ดเมื่อกี้ไปทำ หอม อร่อยดี ราคาออกมาแล้วคือ 6,600 ไต้หวัน แต่ว่าพี่แพรมีบัตรมาริออตใช่ไหมครับลด 20% ไต้หวันดอลลาร์คือค่าเงินไต้หวัน
ไม่
เอาหมูกรอบหมื่นมาก สมาชิกหายไปหนึ่งกลับไปนอน นี่กำลังนั่งรถไฟฟ้าไปซื้อขนมให้มาม่ามาบอกว่าขนมนี้ต้องจองนะ เพราะว่าแบบ มันไม่ได้แบบมีขายทั่วไปอ่ะ จริงๆรถไฟฟ้าที่ไต้หวันก็เดินทางสะดวกดีนะ เหลือ 3 คน ตอนนั้นน่าจะมีป๊อปมาร์ทอยู่นะ คือตอนนี้อยู่ main station ไต้หวันกันแล้ว เอ้ย main station ไทเป
3 4มันอยู่ด้านโน้น
จะบอกว่าที่นี่แบบว่าของกินเยอะมากข้างใต้อ่ะ นี่เหมือนทำภารกิจอยู่เลยอ่ะ เราเหมือนออกรายการ Survivor หาของอยู่อ่ะ อันเนี้ยที่โรงแรมเขาอ่ะจดมาให้ ซึ่งเราอยู่นี่ อันนี้ก็ main station นี่ก็ main station อันนี้คือเราอยู่นี่ อ่ะใกล้ใกล้จริงละอ่ะไป
แต่เราอยู่ตรงนี้
เราอยู่นี่ เราเดินจากนี้ไปนี่ อ่ะไป main station คือใหญ่มากให้เราเข้าใจว่าแบบนิดเดียว ที่เราจะมาหาทางออก2มันปิด เดินมาประมาณ 10 นาทีแล้วยังอยู่ main station เหมือนเดิม
ตอนนี้เราอยู่อะไร B1 เหรอ
เหนื่อยไหมคะ โกรธ <laughs> โกรธที่ไม่นั่งแท็กซี่มา เหมือนใกล้แล้วใกล้ความจริงแล้ว นี่ปะเจอแล้ว เจอแล้ว ที่มาแบบว่าเอา7กล่องกลับไทยเนี่ยมันต้องอร่อยเบอร์นั้นเลยเหรอคุ้มค่ากับการเดินมาไหมมาดูกันอร่อยเหรอ
เป็นคุกกี้แบบ แล้วก็แมคคาเดเมียหอมดิ
อร่อย
นะ หอมเนยนะ
คุ้มค่ากับการเดินมาซื้อมากแมคคาเดเมียข้างบนจุกๆมีลูกเกดแล้วก็เป็นคุกกี้ข้างในเผื่อใครจะตามมานะหาทางออกอย่างเงี้ย exit 2เห็นปะ ปุ๊บเดี๋ยวมาทางซ้ายมือหลอกที่2ถึงเลย คือแบบว่าดู คือตอนแรกกะว่าจะไปตึกวันโอวันต่อดูจากกล่องแล้วแล้วจะกลับโรงแรมเลยเพราะว่าตอนนี้คือบ่าย 3แล้วเดี๋ยวต้องไปงานประมาณแบบ5 โมงเย็นต่อ ไป เรากำลังจะไปกินร้านมิชลินหลังโรงแรมไกด์มันต่างกันยังไงมิชลินไกด์กับมิชลินธรรมดา
ไกด์ เปลี่ยน มิชลินไกด์ก็จะเป็นแบบถูกๆราคาไม่แพง
อ่ะมากินนี่เมสโนร้านนี้ อ๋อต้องจองโต๊ะเหรอ คือคนเยอะมากร้านนี้คนเยอะมากเพราะว่าจะมิชลินหลายปีมากๆ อันนี้ไก่ต้ม มันมีรสชาติในไก่อยู่นะมันเหมือนจะแบบมันๆหน่อยๆ feel เหมือนไก่แช่เหล้าแต่ไม่มีเหล้า feel เย็นๆ เดี๋ยวมาลองชิมที่มันเป็นแบบต้มๆ โอ้ยเมื่อกี้วิ่งไปถ่ายรูปข้างหลังมา จากโรงแรมมันจะเห็นตึกวันโอวันอะให้ดูรูป นี่ คือตึกวันโอวันอะมันจะมีทางเชื่อมไปห้างข้างๆ ไปบรีส แล้วข้างๆก็จะไปอีกตึกหนึ่ง
แต่มันเป็นห้างลักซูนะ
เดี๋ยวเราจะไปซื้อชานมไข่มุกแล้วเราก็จะไป
แต่แพงนะ
ป๊อปมาร์ทร้านมิลทีแมนชั่นนะครับอยู่ตึก ห้างบรีส เดินเข้ามานิดนึงปุ๊บก็จะเจอเลย
เคปเค้กที่ทำมาจากชาอูหลง
เนี่ยเหรอเคปเค้กชาอูหลงอีกอันหนึ่งคือโรอะไรอ่ะ
ใช่ อันนี้เป็นโรชาเหมือนกันทุกอย่างที่นี่ทำมาจากชา
อ๋อ
ที่นี่เขาเรียก tea house
เคปเค้ก
ม่วงขาวไง
มันเหมือนกิน
ชาอันนี้แบบเค้ก
ชานมไข่มุกในฉบับของเคปเค้กอ่ะมันจะมีมูสอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นมูสแบบนิ่มๆเราไปกินโร จริงๆโรกับเคปเค้กอะรสชาติเหมือนกันเลยอะโรมันก็จะนุ่มๆหน่อยแต่ว่าด้วยความที่เรา bias ของเคปเค้กอะเนาะแต่คือรสชาติเดียวกันเลยไข่มุกมาแบบนี้
ซันมูนเล็ก ชา
อร่อยอ่ะมันหอมชามากๆอ่ะไหนดูไข่มุกสิ ดึบๆดีไม่เหนียวนะไม่เหนียว
ฉันก็งงมันมีหลอด
เอ้าเออว่ะ
เออทำไมวะทำไม
เขามีหลอดมาให้
ไม่
แต่อันนี้ให้ผ่านเลยนะ10 10 10มากินชาตัวนี้ดูเอาจริงมาไต้หวันนี่แบบเหมือนตามล่าชาเลยอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่ชา
อันนี้คืออะไรน้ำผลไม้
น้ำแอปเปิลผลไม้
น้ำผลไม้ร้านนี้ก็
เฉยๆอยู่ชั้นไหนป๊อปมาอยู่ชั้นไหน
เฉยๆไม่ได้ว้าวขนาดนั้น กำลังเดินไป Pop Mart อีกที่หนึ่งคือ A8 ตึกข้างๆเพราะว่าเมื่อกี้แบบไม่มีใครเบบี้ Power Puff จะเอา2กล่อง ตู้ Pop Mart อันนี้ไม่มี Crybaby อ่ะ Power Puff จะตามล่าแถวโรงแรมต่อตอนนี้เราอยู่โซโกแล้วก็คือมาตามล่า Pop Mart นี่ เฮ้ยก็ดูใหญ่อยู่นะมาลุ้นกันว่าจะมีของไหม ไม่อินเลย
อันนี้คือเป็นทริปตามล่าเลยนะ
ได้แล้ว Pop Mart คือเพิ่งมาฮิตตอนหลังจากที่เขาฮิตกันหมดแล้วจะเลิกฮิตแล้วซื้อกล้องใส่ไปด้วย600กว่าพี่สาวไหมอะฝากซื้อเยอะกว่าไหมอีก6ตัวแล้วทั้งหมดเนี่ยบวกเพิ่มให้หมดเลยเดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันดีกว่าเดี๋ยวมาดูกันซิว่า4ตัวนี้
จะแกะแล้วเหรอ
จะได้ตัวไหนบ้างนี่มาเปิดดิสนีย์ดีกว่า
ตึงอ้าว
ตัวอะไรอ่ะ
Brave ไง
เนี่ยไงเมริด้าไงเมรี
เรื่องอะไรอ่ะ
Brave
มาดูนี้กัน
มันก็ไม่ได้แบบ
not bad ไม่แย่ไม่แย่ใช้ได้ครับ
เพราะอะไรไหม พอได้บริษัทที่มัน
มอลลี่ที่มันจะซื้อมอลลี่อยากได้ตัวเนี้ยเล่นสเก็ตบอร์ดอ่ะ โอ้ยน่ารัก
อ่า
น่ารักฮีโร่โนะ
เฮ้ย
อุ้ยน่ารักตัวนี้น่ารัก
น่ารัก ไหนอันนี้ตัวฮีโร่
โอเค พอแล้วสำหรับการเปิด Pop Mart ที่ไต้หวัน
น่ารักว่ะ
ตอนนี้ก็อยู่สนามบินไต้หวันแล้วนะครับเตรียมตัวกลับประเทศไทยเมื่อกี้แบบนั่งรถมาเกือบชั่วโมงเป็นทริปที่เที่ยวกลางคืนตื่นมากินชานมไข่มุกกินมากินข้าวกลางวันไม่ได้ไปไหนเลยเพราะว่าอากาศร้อนมากแนะนำให้ว่าใครจะมาไต้หวันนะมาช่วงเดือนที่เขาแบบอากาศเย็นๆน่าจะเหมาะกว่าใช่ใช่ใช่ไต้หวันคน friendly เยอะคน friendly และมีมารยาทระดับหนึ่งเลยอะไรเงี้ยครับไม่ได้แบบเดินชนหรือว่าแบบว่าหน้างุนหงิดใส่อะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่เนาะถ้าใครอยากจะมา S2O หรือว่าชอบเที่ยวแบบ festival อยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วอยากมา S2O ไต้หวันเนี่ยใครจะมาครับแนะนำให้เอาพาสปอร์ตตัวจริงมาเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนด้วยแล้วก็ขากลับเนี่ยครับแนะนำให้ออกจากงานก่อนประมาณ15นาทีหมายว่าไต้หวันเป็นประเทศหนึ่งที่เที่ยวไม่ยากเดินทางง่ายสะดวกค่าครองชีพไม่แพงยังไงก็ใครอยากจะมาเที่ยวไต้หวันก็แนะนำให้มาได้นะครับสำหรับต่อไปนะครับไมค์จะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะแล้วก็ช่วงนี้จะมีรายการกินเข้ามาก็เดี๋ยวรอดูครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ไมค์ขอตัวบินกลับประเทศไทยก่อนไว้มาเจอกันใหม่ในเอามั้ยลองไมค์ บ๊ายบาย